สวัสดีครับ วันนี้จะพานักเรียนของเราไป เรียนรู้นอกสถานที่นะครับ เดี๋ยวรออีกสักครู่เราจะไปสถานที่จริงกันว่าเราจะไปทำการแสดงอยู่ที่ไหนครับ รอแป๊บครับ สวัสดีครับ ผมชัยโยน้อมระวี วันนี้รับบทเป็นคุณครูครับ
ค่ะดิฉันนางสาวฐานิกานะคะ รับบทเป็นนักเรียนค่ะ
สวัสดีครับ ผมมงคลดารพร รับบทนักเรียนครับ ณัฐวัฒน์บัวกระปู เด็กชายนัท
ค่ะนางสาวมารีไมโพดรับบทเป็นนักเรียนค่ะ
Ladies and gentlemen, welcome to the classroom.
จะมาเรียนรู้คำศัพท์ง่ายๆในชีวิตประจำวัน ตอนนี้เรามาที่ห้าง อะไรอะ เทอร์มินอล 21 นะครับ นักเรียนพร้อมเลยครับทั้งหมดแถวตรง เจอแล้วครับคำศัพท์คำแรกที่จะใช้สอนเด็กๆ บันไดเลื่อนครับ escalator โอเค นักเรียน
Escalator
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 Escalator โอเคตามขึ้นไปดูแล้วครับว่าข้างบนจะมีอะไรสอนเด็กๆมั่ง
บันไดเลื่อนพร้อมกันไหม
あらちゃちゃやりびたびりんらばりつたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであろわらばらばらばるずるずでやぶわびたりんなんでんらんどわたかたたたたつくつくでやぶあらちゃちゃやりびたびりんらばりつたんびんらんでんらんどわばりばたばりばりば。
เจอแล้วครับหนึ่งคำเอามาครับ Shop Student ไปดูกันนะว่ามี shop อะไรบ้างอยู่ในนี้นะครับ เรียนรู้คำที่สองแล้วครับ shop แปลว่าร้านค้า ร้านขายรองเท้าปิด
あらちゃちゃやりびたびりんらばりたんりんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばり
คำครับ mask
てんなんで
mask นักเรียนไปไหนล่ะ mask หน้ากาก The Math Teacher ร้านขายรองเท้า Shoe shop
あらちゃちゃやりびたびりんらばりたんりんらんでんらんどわばりばたばりばりばりびりびりびりすてんでんらんどわばりんなんてんなんであろわらばらばらばり
ดอ ตุ๊กตา ดอ ดอ เลโก้
นักเรียนนักเรียนนักเรียน
แปลว่าตุ๊กตาสำหรับเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็พาเด็กๆมาเรียนรู้คำศัพท์พอสมควรนะครับ ก็ ถึงไม่เยอะแต่ว่าก็เป็นการเรียนรู้จากสถานที่จริงนะครับและนี้ถามความรู้สึกเด็กๆนะรู้สึกยังไงบ้างครับเด็ก
สนุกมากค่ะ
ๆรู้สึกยังไงตอบ
ยังไง
รู้สึกยังไง
มาเรียนรู้คำศัพท์
ตื่นเต้นมากเลยครับ สุดยอดเลยครับ